เหรอ สวัสดีจ้าทุกคนก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวพิเศษนะจ๊ะมีทั้งหมูทั้งมีทั้งไก่จ้า บริกุลบริการมากเลยจ้าทุกคน ไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวหมูนะจ๊ะ อยู่ที่หน้าวัดบางควายจ้าไปอุดหนุนกันได้จ้า นะจ๊ะ อ๋อกุด อร่อยมาก และดูจำนวน คือกินคืออิ่มเลยอ่ะได้เยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
อ๋อเหรอ
อืม
เฮ้ยเพลงอะ เนี่ยมันมีน้ำแกงอยู่
ไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวยายย้อยได้นะคะยายย้อยมีก๋วยเตี๋ยวขายมีขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำขายตำต่างๆนะคะ
อมให้หน่อย อมให้หน่อย อม
หน้าวัดบางควายจ้าไปอุดหนุนแกได้นะจ๊ะ
สวัสดีครับ
จ้าลูกชายมาแล้ววันนี้กินกับลูกชายจ้ะ นี่จานเดียวคืออิ่มเลยจ้ะทุกคน นะคะมีทั้งหมูมีทั้งไก่มีทั้งลูกชิ้นนะคะ แกใส่ทั้งหมูทั้งลูกชิ้นและก็ ใส่ทั้งไก่ดูสิคะโอ้โหคุณภาพแน่นมากนะคะ นี่ของลูกชายจ้ะ นะคะคุณภาพแน่นมากค่ะทุกคน หน้าวัดบางควายไปอุดหนุนแกได้นะคะแกขายตำต่างๆแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะเปิดเบานะ กูด ดีมาก
บริกุด มาม่าอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยก็กินเยอะๆ
อืมอร่อยก็กินเยอะ อร่อยมากทุกคน ดีมาก นี่ค่ะมีทั้งหมูมีทั้งลูกชิ้น มีทั้งตีนไก่แบบนี้แน่นๆแบบนี้เลย โอ้โห กูดมากค่ะทุกคน ไปอุดหนุนแกกันเยอะๆนะคะอยู่หน้าวัดบางควายจ้ะ แกมีขายตำต่างๆแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ กูดมากเลยลูกเออกูดมากเลยลูก
<laughs>
กูดมากเลยค่ะทุกคน
ลูกอยู่นี่
อืม
อันนี้ถ่ายลูกเหรอ
<laughs>
ไม่ใช่ถ่ายลูก
ดีมากทุกคน ดีจริงๆ ร้านแนะนำเลย ทุกคนต้องลองนะคะ ดีมาก ก๋วยเตี๋ยวดีมาก ตำแกก็อร่อยนะคะ แกไม่ห่วงเครื่องเลยอะ เครื่องเน้นๆแน่นๆเลยอะนะคะ
อะไร
ไม่ห่วงเครื่องเครื่องแน่นมาก
อะไร
ดีมาก
เขาจะได้กำไรไง
อืม
สี่สิบก็ได้กำไรอยู่นะ
พวกเราอะ ดี
<laughs>
แกทำดีมาก
เผ็ดไม่ร้อน จะเอาน้ำไหม เอาปิชู่ไหม
ไม่เป็นไร ไปเอาทิชชู่มา
ฮะ
ไม่เป็นไรก็ได้
ผมมะ
ดีมากจริงๆทุกคน
เราเราเรียนจีน
แกขายอยู่หน้าวัดนะคะหน้าวัดปางควายไปอุดหนุนแกนะ
เราเรียน เรา เราเรียนจีนนะวะเนาะ วันเนี้ย
อืม
ดูหมูเด้ง
เดี๋ยวมาพาป๊าไปกินตีน้อยหน่อยดิ
แกขายตำกับ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ได้ แต่เธอต้องกระแทกเขาแรงๆก่อน ไปใช่ไหม
นี่ไง นี่ไงหลักฐาน ในที่สุดก็พูดออกมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ทุกอย่างมันมีค่าตอบแทนทีเนี้ย เคยพากูไปกินดีๆซะที่ไหนล่ะ เดี๋ยวมาพาป๊าไปกินตีน้อยหน่อยดิ
ได้ แต่เธอต้องกระแทกเขาแรงๆก่อน ไปใช่ไหม
นี่ไง
งานวันเกิดฟู อาร์ ซี เอ็น นี่หว่าเตรียมของมาพร้อมละ
เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ้าวทำไมผมเข้างานไม่ได้อ่ะผมโดนเชิญมานะครับ
เฮ้ยเชิญมาแล้วไงวะเองไม่มีเสื้อโฟ อาร์ ซี เอ็น นี่
ใครบอกผมไม่มีเสื้อฟู อาร์ ซี เอ็น ดูรอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอน อ๋อเชิญครับเชิญครับ <laughs> เป็นไงอ่ะ ลงไปเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับทุกคนมันเกิดนะครับ
ใครเชิญมันมาวะ
งานวันเกิดฟู อาร์ ซี เอ็น นี่หว่าเตรียมของมาพร้อมละ
เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ้าวทำไมผมเข้างานไม่ได้อ่ะผมโดนเชิญมานะครับ
เฮ้ยเชิญมาแล้วไงวะเองไม่มีเสื้อโฟ อาร์ ซี เอ็น นี่
ใครบอกผมไม่มีเสื้อฟู อาร์ ซี เอ็น ดูรอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอน อ๋อเชิญครับเชิญครับ
อืมดี
เป็นไงอ่ะ หลบไป
พิกัดนะวัดปางควายค่ะไปคุณหนุนแกนะคะแกมีก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำขายนะคะ
ครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ใครเชิญมันมาวะ
<coughs> รับประกันกุด
งานมันเกิด
เดี๋ยวจะไม่กันใหม่คลิปหน้าค่ะ